เธอ วันนี้คอนคู่จ้ะทำใจเด้อ นี่ธนดลมาถึงก่อนไปไปสักพักหนึ่ง พอรถไปไปมาถึงปุ๊บ เดินพุ่งลงมาเลยจ้า แซวเขาหยอกเขาเก่ง ความที่แบบคิดถึงหรือไง ความคิดถึงมันทำงาน feel นั้นนะทุกคน นางพุ่งออกมาเลย รถจอด ปุ๊บนางลงมาเลยอะ่ะ คือแบบเกินไป เกินไปนะ มันก็เกินไปอยู่แซวเก่งหยอกเก่งดูนาง น่ารัก เวลาเขาอยู่ด้วยกันโคตรน่ารักวันนี้คือแบบสาวยังน่ารักเลยอ่ะทุกคน หยอกเก่งจ้า feel แบบ ธนดล spoil ไปปลายมาก spoil ไปปลายมากจ้ะ ดูดูความที่แบบ โอ้ยเขาเล่นกันน่ารัก ทุกคนดูไปยิ้มไปอ่ะ อะไรก่อนไม่ได้เจอกันนานนะเนาะ คนไม่ได้เจอกันนานมันก็จะประมาณนี้แหละ ไปปลายอยากร้องเพลงใส่เสื้อปุ๋ย อืม จ้าใส่เสื้อปุ๋ยเมื่อมีเอ่อพี่รปภหรือพี่ที่ดูลานจอดรถอะเขาบอกว่าปายสวย เอ้ยปายหล่อ หล่อขาว ให้ตังค์เขาด้วยนะทุกคน เอ็นดูธนดลก็ให้ ให้เขาบอกว่า ปายกับเขาใครหล่อกว่ากันให้ทายหรือเออให้บอกอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ย พี่รปภก็พูดเอาใจจ้าลุงรปภแกบอกนกหล่อ น่ารักมาก เขามารีบพุ่งหาเขาเลยจ้าความคิดถึงมันทำงาน
เชิญยายชา
มา เฮ้ยมึงดูมึงดู สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอ้ยเอ้ยน้องน้องคนนี้เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำอะไรน้อง น้องคนนี้เขายังไม่ตัดผมเหรอ
ไม่ตัด
เอาไปทางไหนอะ
ทางนู้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีจ้ะอุ้ยมาไกลยัง ตัดผมทำไม
พี่น้องตัดตั้งนานแล้ว
เหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับ Morning morning รถอะไรกำลังสิไปซิกแซกไปมาอยู่
พี่คนนั้นเขาบอกว่า
ไหนอะทางไหนอะ ครับพี่หัวขาวเหรอ สวัสดีครับ เห็นไหม ทำไมอะ ฮัลโหล หน่อย ผมนอนตากแอร์มา Morning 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 ระวังน้ำจ้าระวังน้ำจ้า
ไปไป
ดี ดีครับ
ดีพี่ปายมา
ดีดีอ่า
ไปคุณลุงรปภบอกว่าไปหล่อ
ใช่เอาอย่าเอาติ๊บให้แกอยู่
เอาโกหก
หล่อมากวันนี้
ฝากเงินให้แกหน่อยร้อยหนึ่ง
โอ้โห สวยครั้งนี้บอกว่าสวยเออฝากงานฝากงานก่อน
ฝากฝากฝากงานในค่ำคืนนี้ด้วยนะครับลูกปลายสมายคอนเสิร์ตใช่ครับพบเจอกันแน่นอนครับ
พี่จอยมา
พี่จอยมาเหรอ
พี่จอยเป็น
เหรอร่วมกับพี่แดงเหรอ ดีนี่ใครเนี่ย ฮัลโหล แม่เปิดน้ำหน่อย ไอซีเสือปุ๋ยแดงมา
ได้ยินคนสวยร้องเพลง
วันนี้จะอวดเขามีหรือเปล่าหรือจะอวดเขาพกตังค์หรือเปล่าโอ๊ย จะอวดเขา
โอ้มีแบงค์ร้อย
โอ๊ย
ชมหรือยังชมหรือยัง
โอ๊ย
ผมกับเขาใครหลอกกัน
เอาร้อยหนึ่ง
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
ระวังชื่นนะระวังชื่นนะ
ธนดลหน้าเด็กมากเลย
พี่นุ๊กพี่นุ๊ก เอ๊ดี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 
มาไหมคืนนี้มาไหม
มาไม่ได้
ใช่แล้วนะ โอ้ไม่ถึงหรอก
ก็แค่
ก็ถึงห้าคนไง
เท่าไหร่นะ
สองพันห้าก็ไม่ถึงนะ
อะไรวะที่สุด
ไม่เห็นหรอกไม่ถึง
วัดไปเท่าไหร่แล้ว
อย่าถึงเลยนะครับอย่าถึงเลยไม่ไม่ดูไม่ดูอย่าถึงครับ
ตอนนี้สองพันห้าขี่รถเอาเพลงนี้เพลงนี้ใส่เสื้อปุ๋ยด้วย
ไอ้มันใส่ปุ๋ย
เอาแค่ปุ๋ยเอาแค่ลูกพ่อลุงแหละ
ใช่ใช่เหรอ
เอาแค่นี้ก็ พอแล้ว
งานงาน
ไอ้ใส่เสื้อปุ๋ยจะ เอา